สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหนังน่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแม่มดโยฮันดาน The Witches สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ โดยได้ดารามากคุณภาพอย่าง anne hathaway นะครับ มานำแสดงเป็นแม่มด เรื่องราวจะน่าสนใจน่าติดตามขนาดไหนเนี่ย ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากเด็กหนุ่มที่สูญเสียพ่อและแม่จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทำให้หนุ่มน้อยต้องย้ายไปอยู่กับคุณยาย ซึ่งเป็นญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเขานั่นเองนะครับ แต่การที่สูญเสียทั้งพ่อและแม่ในขณะที่ตัวเองก็ยังเป็นเด็กมากเนี่ยทำให้หนุ่มน้อยเนี่ยก็ทำใจไม่ได้นะครับ ไม่ยอมกินไม่ยอมออกไปเล่นค่อนข้างจะซึมเศร้า คุณยายเนี่ยก็พยายามจะ entertain หลานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงชวน entertain นะเต็มที่ครับ แต่ว่าหลานเองเนี่ยก็ไม่มีทีท่าจะมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเลย แต่ความเอาใจใส่ของคุณยายนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ทำให้หนุ่มน้อยเนี่ยกลับมาล่าเริงแจ่มใสอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณยายเนี่ยยังซื้อหนูมาให้นะครับทำให้เด็กน้อยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ยังมีเพื่อนยังมี ครอบครัวนะครับ และเหตุการณ์ก็เริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่ออยู่มาวันหนึ่งนะครับ ยายหลานเนี่ยเขาก็ไปจ่ายตลาดกันนะครับ และเผอิญหลานเนี่ยได้ไปพบเจอกับแม่มดตนหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่มดเนี่ยก็พยายามจะหลอกล่อให้เด็กเนี่ย กินลูกอมที่ตัวเองมอบให้นะครับ แต่โชคดีนะครับที่คุณยายเนี่ยก็มาตามหาหลานพอดีทำให้แม่มดเนี่ยอยู่ๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับ และหลานชายเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองเจอเนี่ยให้กับคุณยายฟังนั่นเองนะครับ คุณยายเนี่ยก็ได้บอกกลับมาว่าสิ่งที่หลานเจอในวันนี้คือแม่มดนั่นเองนะครับ
ลองฟังเรื่องอลิสดูนะ
ซึ่งคุณยายเนี่ยก็ได้เล่านะครับว่าสมัยเด็กเนี่ยคุณยายก็เคยเจอแม่มดตนหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่มดตนนี้เนี่ยได้ทำการมอบลูกอมให้กับเพื่อนของคุณยายนะครับ ซึ่งทำให้เพื่อนของคุณยายเนี่ยน่าจะกินลูกอมเข้าไป จนกลายเป็นไก่นะครับ ซึ่งเมื่อคุณยายเล่าเรื่องแม่มดจบนะครับ คุณยายเนี่ยก็ได้เข้าไปในห้องใต้บันไดนะครับ ห้องใต้บันไดเนี่ย มีโต๊ะหมู่บูชา มีเครื่องรางของขลังสมุนไพรมากมายนะครับ ทำให้หลานชายเนี่ยได้รู้ว่าคุณยายเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีเวทมนต์เหมือนกันนะครับ แต่จะออกไปทางเวทมนต์สายรักษาสายขาวนะครับ แต่ยายรู้ดีว่าเมื่อแม่มดหมายตาเด็กคนไหนนะครับ พวกมันจะไม่มีทางปล่อยเด็กคนนั้น ยายเนี่ยก็เลยพาหลานนะครับ หนีไปยังโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ใหญ่โตมโหฬารมาก โดยหวังว่าจะหนีพ้นจากเงื้อมมือของพวกแม่มดนะครับ แต่แล้วเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกนะครับ เมื่อวันที่ยายหลานเนี่ยมาพักโรงแรมแห่งเนี้ยดันเป็นวันเดียวกับที่ราชินีแม่มดเนี่ยขนแม่มดกันมาเป็นสิบเพื่อที่จะมาประชุมอะไรบางอย่างนะครับ วันต่อมาเนี่ยในขณะที่หนุ่มน้อยกำลังหาห้องสำหรับฝึกหนูนะครับก็ได้เผอิญเจอเข้ากับเด็กผู้ชายอ้วนจุคนหนึ่งนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยก็ทราบชื่อว่าชื่อว่าบรูโน่นะครับบรูโน่เนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งนะครับบอกว่าจะให้ช็อกโกแลตกับบรูโน่ในเวลาเที่ยง ยี่สิบห้า นะครับได้คุยกันไม่นานเนี่ยแม่ของบรูโน่เนี่ยก็ได้มาพาตัวบรูโน่ไป และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับในขณะที่หนุ่มน้อยเนี่ยกำลังฝึกหนูอยู่เนี่ยแม่มดราชินีแม่มดทั้งหมดเนี่ยครับก็ได้กรูเข้ามาในห้องเนี่ยที่เด็กน้อยกำลังฝึกหนูอยู่เด็กน้อยเนี่ยพอเห็นดังนั้นก็ทำรีบแอบนะครับในขณะที่เด็กน้อยกำลังแอบอยู่นะครับพวกแม่มดเนี่ยก็ได้เผยตัวตนอันอัปลักษณ์ของมันออกมานะครับทั้งหัวล้านทั้งไม่มีนิ้วเท้าปากเนี่ยฉีกถึงใบหูนะครับแล้วก็ได้ล่วงรู้ด้วยว่าพวกแม่มดราชินีแม่มดทั้งหลายมารวมตัวณโรงแรมแห่งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะสาปเด็กทุกคนที่โรงแรมให้กลายเป็นหนูให้หมดนะครับ ซึ่งเด็กคนแรกที่กลายเป็นหนูนะครับก็คือบรูโน่นั่นเองนะครับเพราะบรูโน่เนี่ยได้รับช็อกโกแลตจากพวกแม่มดไปนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพวกแม่มดเนี่ยก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันลุมกระทืบบรูโน่นะครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อหนูของเด็กหนุ่มเนี่ยอยู่ๆก็พูดออกมาได้ครับแล้วก็วิ่งออกไปช่วยบรูโน่ที่กลายเป็นหนูเนี่ย ลากออกมาแล้วก็เอาไปแอบในช่องระบายอากาศกับเด็กหนุ่มนะครับและด้วยเหตุนี้นะครับทำให้แม่มดเนี่ยรู้ว่าเด็กชายเนี่ยแอบอยู่ในท่อระบายอากาศนะครับเด็กชายเนี่ยโดนจับออกมาครับแล้วก็โดนบังคับเนี่ยให้กินน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูนะครับโดยที่หนูทั้งสองตัวก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้เลยนะครับ แต่แล้วหนูทั้งสองตัวนะครับได้ตัดสินใจเนี่ยออกมาช่วยเด็กชายที่กลายเป็นหนูนะครับโดยการกัดเข้าไปที่นิ้วนิ้วมือของแม่มดนะครับแล้วก็พาหนูอีกตัวเนี่ยหนีเข้าไปในช่องระบายอากาศนะครับ แต่แม่มดเนี่ยก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับใช้มือเนี่ยยาวสาวไส้เข้าไปในท่อระบายอากาศเพื่อจะจับพวกหนูนะครับแต่พวกหนูเนี่ยก็โชคดีครับที่สามารถหนีรอดออกมาได้ครับ หลังจากนั้นหนูทั้งสามเนี่ยก็พยายามอธิบายให้คุณยายฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เลยพยายามคิดหาแผนการที่จะทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์ปกตินะครับแต่ด้วยเวทมนต์ของราชินีแม่มดเนี่ยมันร้ายกาจมากนะครับสูตรยาสายขาว ยาหมอชาวบ้านของคุณยายเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะลบล้างคำสาปตัวนี้ได้นะครับ แต่เหล่าหนูเนี่ยก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับคิดรวมหัวกับคุณยายนะครับว่าจะทำการหยดน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูเนี่ยใส่เข้าไปในอาหารของเหล่าแม่มดนะครับเพื่อที่จะให้แม่มดทั้งหมดเนี่ยกลายสภาพเป็นหนูให้หมดจะได้ไม่สามารถที่จะไปทำร้ายเด็กคนอื่นได้อีกต่อไปนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับคุณยายเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมบูโน่ที่กลายเป็นหนูนะครับให้ไปอธิบายเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยให้กับพ่อแม่ฟังนะครับ แต่บูโน่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับเอาแต่กินลูกเดียวไม่ได้พูดอธิบายอะไรให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่เนี่ยก็เลยตกใจที่เห็นหนูตัวใหญ่แล้วก็โวยวายหนีออกไปจากตรงนั้นนะครับ เหตุการณ์ตัดมาที่ห้องอาหารนะครับในขณะที่พวกแม่มดทั้งหมดเนี่ยกำลังเตรียมที่จะรับประทานอาหารเนี่ยโดยไม่รู้เลยนะครับว่าในน้ำซุปเนี่ยที่เป็นหนึ่งในเมนูของพวกตนเนี่ยมีน้ำยาที่ทำให้กลายสภาพเป็นหนูผสมอยู่นั่นเองนะครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกนะครับเมื่อราชินีแม่มดที่กำลังจะกินซุปช้อนแรกเนี่ยดันผงะพอหันไปเห็นคุณยายเนี่ยแล้วก็จำได้ว่าคุณยายนี่แหละก็คือเด็กที่ตนเนี่ยเคยเจอเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ราชินีแม่มดไม่รอช้านะครับเธอเนี่ยเดินมาหาคุณยายนะครับแล้วก็บอกกับคุณยายว่า เธอนี่แหละเป็นคนสาปให้เพื่อนของคุณยายนะครับกลายเป็นไก่นั่นเองครับ แต่เหตุการณ์เนี่ยก็ต้องโดนขัดจังหวะนะครับเพราะว่าหนึ่งในแม่มดที่กินซุปเข้าไปเนี่ยอยู่ๆก็ได้กลายสภาพเป็นหนูนะครับทำให้ทั้งห้องเนี่ยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนแตกตื่นไปหมดนะครับเพราะแม่มดแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยก็เริ่มกลายสภาพเป็นหนูทีละตัวทีละตัวไปนะครับ ทางด้านคุณยายนะครับก็ได้ฉวยโอกาสที่กำลังมีเหตุการณ์ชุลมุนนะครับหนีออกมาจากห้องอาหารเพื่อที่จะตรงดิ่งไปยังห้องของราชินีแม่มดนะครับเพื่อที่จะไปขโมยน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูแล้วก็เงินจากราชินีแม่มดนั่นเองนะครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อราชินีแม่มดที่ล่วงรู้ถึงแผนการของคุณยายเนี่ยก็ได้ตรงเข้ามาในห้องนะครับหมายที่จะจัดการคุณยายแล้วก็พวกหนูนะครับ แต่พวกหนูเนี่ยก็ได้คิดแผนนะครับโดยการที่จะใช้กับดักหนูเนี่ยดีดตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้ลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วหย่อนน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูเนี่ยใส่เข้าไปในปากแม่มดนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับราชินีแม่มดที่กินน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูไปเต็มๆทั้งขวดนึงเนี่ย ก็ได้กลายเป็นหนูไปด้วยนะครับแต่ราชินีแม่มดก็ยังไม่ได้ลดละความพยายามยังไล่ล่าหนูทั้งสามตัวครับ แต่แล้วเธอก็ต้องพลาดท่าให้กับคุณยายนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นแค่หนูตัวเล็กๆนะครับคุณยายเนี่ยก็ใช้ขวดแก้วขังเธอเอาไว้นะครับ คุณยายเนี่ยก็ได้เจอหีบที่ราชินีแม่มดนะครับเก็บเงินเอาไว้จำนวนมากพร้อมกับน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูและสมุดรายชื่อของแม่มดทั้งหมดที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะจากไปนะครับคุณยายเนี่ยก็ได้ปล่อยแมวดำที่เป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มดเนี่ยออกมาจากกรงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่มดเนี่ยก็กลายเป็นหนูนะครับแล้วแมวก็กลายเป็นสัตว์ที่กินหนูนะครับ <laughs> ผมคงไม่ต้องอธิบายต่อนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับราชินีแม่มดหลังจากนี้หลังจากนั้นคุณยายและเหล่าหนูเนี่ยก็ได้ออกตามล่าแม่มดตามรายชื่อในสมุดของราชินีแม่มดนั่นเองนะครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ดำเนินมาถึงตอนท้ายของหนังแล้วนะครับ ฉากสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเหล่าหนูนะครับที่ทำการปลุกระดมนะให้เด็กๆเนี่ยต่อต้านต่อสู้กับแม่มดโดยการแจกน้ำยาที่กลายสภาพเป็นหนูให้เด็กๆไปคนละขวดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังแบบฉบับแมวบังทีวีนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Witches สองพันยี่สิบ แม่มดโยฮันดานะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแมวบังทีวีด้วยนะครับเพื่อผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย